หนึ่งสองสาม ไปแล้วนะคะ
ขวา ถ้าไม่มีรถค่อยไป ไป
รถไฟก็ไปเที่ยวในป่าที่ไอที่ไอดู รถไฟก็ไปเที่ยวในป่า หันหน้าเข้าหากันเลยฉันไรดาเธอมองฉันฉันก็มองเธอเธอยิ้มให้ฉันและฉันก็ยิ้มให้เธอ
เวลาเราถือเครื่องดับเพลิงนะครับ ให้เราบิดและดึงสลักออกจากคันบีบ
เจอลิฟต์ เจอลิฟต์เราทำไงเราขึ้นลิฟต์ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราต้องใช้อะไรแทนบันไดอะไร บันไดหนีไฟ อ่า ค่ะค่ะเออ
แล้วก็ที่ ที่เป็นผู้ช่วยเหลือนะครับที่สาโรธก็จะต้องนำมือทางด้านนี้นะครับ ล็อกข้อมือเอาไว้ด้วย
โอ๊ยปวดฟันน่ะ
สุขภาพช่องปากของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ อ่าตรงนี้เป็นฟันกราม ฟันกรามน้อยที่สอง
แปรงเย็นก็แปรงฟันสะอาดดี
ไม่เป็นไรนะถ้าผมแล้วต้องไปหาหมอนะคะลูก
แต่เจ้ามีหน้าที่อะไรหรือเจ้าฟันตัด
ข้าเนี่ยมีหน้าที่ตัดอาหารยังไงล่ะ เวลาที่พวกเจ้ากินอาหาร
ฝึกปฏิบัติการตรวจคัดกรองสุขภาพและความปลอดภัยในโรงเรียน
และความปลอดภัยในโรงเรียน สาขาวิชาสุขศึกษาขอกล่าวรายงานดังนี้ ด้วยหลักสูตรการศึกษาบัณฑิตสาขาสุขศึกษา
นะฮะเดี๋ยวก็เราจะดูนะว่าเรามีความพร้อมมากอย่างไรเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปบริการโดยที่เราไม่มีความพร้อมเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาได้
จริงจังมากกว่าที่เราทำในห้องเรียน นะคะวิชาทันตสุขภาพใช่ไหมคะเดี๋ยวเราต้องมาคัดเลือกว่าเอ๊ะเราจะเอาหัวข้ออะไรดีที่จะเอามาสอนเด็กเราเอาคลิปที่นิสิต
ก็ยกเลิกไปหรือยังไอ้หนึ่งสองสาม เออหมายถึงว่าแบบแต่ละคนอ๋อไอ้นี่คืออยู่ในอยู่ในห้องแรก อันนี้เราก็คือที่ ที่แบบ มันมันแทรกได้มันแทรกได้ ที่เกี่ยวกับการดับเพลิงอะไรเงี้ยเช่นถังดับเพลิงป้ายดับเพลิงใช้ เวลากันจริงๆว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่
พี่คะโครงการทำอะไรบ้างไม่รู้เลยงั้นเดี๋ยวเรามารู้จักกับพี่ๆแต่ละคนกันดีกว่าเนาะ
ครับสวัสดีครับชื่อทองแท้นะครับ
สาขาวิชาสุขศึกษา จัดโดยภาควิชาสุขศึกษา
ศึกษาในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
เอาใหม่ดัง
สวัสดีค่ะ วันนี้ภาควิชาสุขศึกษา หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาสุขศึกษาค่ะ นำนิสิตมาปฏิบัติโครงการคัดกรองสุขภาพและความปลอดภัยในโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านคลอง ยี่สิบสอง ค่ะ เราได้มีการเตรียมนิสิตนะคะ อย่างไรบ้างคะท่านอาจารย์สุนันทาคะ
ค่ะในรายวิชาของอาจารย์เปิ้ลนะคะก็จะเป็นวิชาเรื่องของสวัสดิศึกษาแล้วก็ทักษะชีวิตนะคะโดยในรายวิชาสวัสดิศึกษาเนี่ยอาจารย์ก็ได้มีการเตรียมนิสิตเรื่องของการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยในเรื่องของความปลอดภัยที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะคะให้นิสิตได้มี ฝึกประสบการณ์ในเรื่องของการสำรวจสิ่งแวดล้อมปลอดภัยแล้วสิ่งที่ถัดมาที่เรามาทำในโครงการในวันนี้ก็เป็นภาคปฏิบัติต่อที่เกิดขึ้นจากการที่นิสิต เขาได้ไปสำรวจสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยแล้วก็เรื่องของการใช้รถใช้ถนนในเรื่องของการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นที่เกิดอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเวลาที่เราเกิดไฟไหม้ได้
อืม เอาโอเคขึ้นได้นะครับผมเอาแล้วไปน้องหญิง
ยังยังไม่ใส่หมวกกันน็อกเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรครับโรงเรียนมันอยู่มันอยู่แค่นี้เองขับไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง
แค่นี้ก็ต้องใส่นะมันอันตรายนะ
ไม่ไม่เป็นไรครับองค์หญิงใส่คนเดียวก็พอครับผมไม่เป็นไร
มันถ้าเกิดอะไรที่มันคาดไม่คิดเกิดอุบัติเหตุมันสามารถทำให้กระทบกระเทือนถึงสมองเราได้เลยนะ
โอ้แต่ไม่เป็นไรครับองค์หญิงปลอดภัยผมก็ดีใจแล้วครับผมโอเค
แล้วแต่นะ
ครับผมไป อืมเดี๋ยวยัง อืมอืมอืม แป๊บหนึ่งครับมันมีป้ายหยุดองค์หญิงรถตัดหน้าเมื่อกี้เราต้องมองซ้ายมองขวาก่อนเพราะมันเป็นสี่แยกพอไม่มีรถค่อยไป
อะไรนะมองซ้ายมองขวา
ขวาถ้าไม่มีรถค่อยไป
โอเค
ไป อ่ะ ลื่น เฮ้ยโอ้โหหักเหนียว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าไงครับลูก
แล้วป้ายเหลืองเนี่ยป้า
ป้ายเหลืองนี่คือป้ายเตือนลูก ป้ายเตือนก็คือระวังคนข้ามถนน ให้ชะลอรถนะครับ เป็นป้ายเตือน เราต้องระวังคนที่ข้ามถนน
อ๋อ อ๋อมันก็เลยอยู่ติดกันกับป้ายข้ามถนนเมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะ
ถูกต้องนะครับแต่ป้ายนี้เป็นป้ายสีเหลืองขอให้เตือน
อ๋อ
โอเคนะครับ
ครับผม
ครับผมไป
ป้าป้า
เอ้ย ว่าไงลูก
ไม่ใช่ทำยังไงอะ แล้วขับช้าๆครับป้า
อ๋อขับช้าๆสังเกตดีๆนะลูกว่าตรงเนี้ยเป็นป้ายสีแดง ป้ายสีแดงคือห้าม
ครับ
เราอยู่กันสองคนสองคนให้น้องๆจับคู่กับเพื่อนข้างๆค่ะอ่ะใครจับยังไงก็ได้สองคน น้องคนไหนไม่มีคู่พี่เข้าเลยค่ะอ่ะเราอยู่กันสองคน เราอยู่กันสองคน อ้าวอยู่ที่ชายทะเล เราร้องเพลงฮาเฮ ซาเดดาซาซาเดดาดาหันหน้าเข้าหากันเลยฉันลาดาเธอมองฉันฉันก็มองเธอเธอยิ้มให้ฉันและฉันก็ยิ้มให้เธอโอ้โอ้โอ้
นะครับเราอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับก็เป็นวิธีการที่ใช้เครื่องดับเพลิงนะครับเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ขั้นตอนมีอย่างไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับเวลาเราถือเครื่องดับเพลิงนะครับให้เราบิดและดึงสลักออกจากคันบีบ เราเนี่ยจะต้องอยู่ห่างประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะเพื่อที่จะไม่เป็นอันตรายกับเราแล้วก็แล้วเราก็จะได้ฉีดน้ำยาเข้าไปที่ฐานไฟ โอเคก็ประมาณนี้
อ่า ก็เป็นประมาณนี้ เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเจอเหตุเพลิงไหม้เนี่ย เราควรหาป้ายที่มีสัญลักษณ์
ไม่วอกแวกไม่กรี๊ดไม่ผลักเพื่อนนะคะแล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่า เราเจอ เจอลิฟต์ เจอลิฟต์เราทำไงเราขึ้นลิฟต์ได้ไหม ไม่ได้นะคะเราต้องใช้อะไรแทนบันไดอะไร บันไดหนีไฟ อ่าเมื่อเราเดินไปเรื่อยๆนะคะเราจะเจอกับป้ายทางออกผู้นำธงนะคะจะเป็นคนพาเราออกไปยังป้ายสีเขียวๆตรงนั้นนะคะป้ายสีเขียวๆตัวอักษรสีขาวนะคะนั่นจะหมายความว่าเราปลอดภัยแล้วเนาะมันเป็นป้ายทางออกเนาะออกพาเราไปยังที่ที่ปลอดภัยนะคะเมื่อเราออกจากป้ายทางออกเรียบร้อยแล้วผู้นำธงนะคะ ธงแรกจะ พาเราไปยังจุดรวมพลนั่นเป้ายจุดรวมพลจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่าที่พี่เฟชชี่นะคะพี่เฟชชี่ค่ะป้ายจุดรวมพลนะคะจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะผู้นำธงจะพาเราไปยังจุดรวมพลนั่นเองนะคะเมื่อเราถึงจุดรวมพลเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการ เช็คจำนวนค่ะจะมีการเช็คจำนวนว่าเพื่อนเราอยู่หรือเปล่านะคะอุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ไฟไหม้นานแล้วควันขึ้นค่ะควันขึ้นทำยังไงควันขึ้นเราต้องคลานต่ำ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 กลับมาคลานต่ำกลับมา อ่า คลานต่ำกลับมาคลานต่ำกลับมา อ่ะ
ผู้ช่วยเหลือเพียงคนเดียวก็คือคนช่วยหนึ่งคนบาดเจ็บหนึ่งคนเดิน เจ็บขาเดินไม่ไหวแล้วเราจะทำยังไงคะพี่ซัน
เราจะใช้วิธีการพยุงเดินครับทำอย่างไรเราจะสมมุติให้ ผู้บาดเจ็บนะครับซึ่งเป็น พี่บูมนะครับในท่านี้เนี่ยเราจะต้องใช้ ผู้ช่วยเหลือเนี่ยที่มีขนาดตัวพอๆกันนะครับถ้าสมมติว่า ผู้ช่วยเหลือมีตัวที่เล็กกว่าอาจจะช่วยเหลือได้ลำบากนะนะครับ อย่างแรกนะครับผู้ช่วยเหลือนะครับต้องเข้าประชิดตัวด้านที่ผู้บาดด้านที่บาดเจ็บนะครับพี่สาโรจน์ครับสมมุติว่าผู้บาดเจ็บบาดเจ็บทางด้านขาขวานะครับต้องเข้าหาผู้ช่วยเหลือต้องเข้าหาทางด้านขาขวานะครับ ให้นำมืออ่าผู้ช่วยเหลือนะครับให้นำมือขวานะครับของผู้บาดเจ็บพาดที่บ่า บ่าครับอ่า
บ่าค่ะบ่าค่ะพี่คะเออ
แล้วก็ที่อ่าที่เป็นผู้ช่วยเหลือนะครับพี่สาโรจน์ก็จะ นำมือทางด้านนี้นะครับล็อกข้อมือเอาไว้ด้วยไว้ที่บริเวณบ่านะครับแล้วก็ใช้มือนะครับ ล็อกข้อมือเอาไว้นะครับจับเอาไว้ให้แน่นนะครับแล้วก็นำมืออีกข้างหนึ่งนะครับของผู้ช่วยเหลือทั้งสองท่าน
เรากลับบ้านกันดีกว่า เย้ โอ๊ย ปวดฟันน่ะ
สุขภาพช่องปากของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ รู้สึกปวดฟันมากเลยค่ะ เสียวฟันด้วย เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้จากรายงานข่าวตามท้องตลาดทั่วโลกนะคะ พบว่า ปัญหาในวัยรุ่นฟันน้ำนมก็คือปัญหาของ ฟันผุ
อ่า อ่าวันนี้พบกับหนุ่มกันจร เฮ้ย เอ้ยกันชัยถูกแล้ว อืม อ่ะแล้วก็กราบสวัสดีเขียดผู้มีแขกทุกคน เขียดแขกผู้มีเกียรติทุกคนถูกแล้ว
เราจะต้องทำแบบว่าบวมแดงหรือว่าเราปวดที่จะใส่เลขเจ็ด
อันนี้ก็จะเป็นฟันซี่หน้าของเราใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่
นี่เห็นไหมครับ อ่าตรงนี้เป็นฟันกราม ฟันกรามน้อยที่สอง ของเราก็คือปกติมีฟันแล้วก็มีฟัน
อ่าทีนี้พอพออ้ากว้างๆจาก
เช้าก็แปรงเย็นก็แปรงฟันสะอาดดี
ไม่เป็นไรนะ
ทุกทุกซี่ทุกทุกวันต้องสะอาดใจ
อันนี้แดงๆเจ็บไหม
เจออ่า Dental Ranger ขอท่าอีกทีครับพร้อมทำพร้อมกันหนึ่งสองสาม Dental Ranger เอ๊ตกแวววาวอยู่ด้านหน้าตามจุดที่ข้านำมา ให้เจ้าพวกเจ้าดูเห็นไหม นับตามค่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่า
และเจ้ามีหน้าที่อะไรหรือเจ้าฟันตัด
ข้าเนี่ยมีหน้าที่ตัดอาหารยังไงล่ะเวลาที่พวกเจ้ากินอาหารฟันของข้าเนี่ย
เอาไว้ ตัดฉีกเนื้อที่มันเหนียวเหนียวแน่นๆอร่อยอร่อยเช่นไก่ย่างห้าดาวยังไงล่ะ โอ้ เป็นใครกัน
ข้าเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้ ตัวข้านั้น ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนข้า เพราะข้าคือ ลิ้นยังไงล่ะ
ครับ เราจะเริ่มแปรงฟันที่บริเวณฟันด้านบนขวา ด้านบนขวาคือบริเวณนี้ฟันบนขวาของเรา
ลงขยับขยับปัดลง ขยับขยับปัดลงเปลี่ยนขยับขยับปัดลงขยับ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 ปัดออกขยับขยับปัดออกขยับขยับปัดออก
เหมือนเดิมนะ เห็นไหม
ที่เอามาใช้ก็ เป็นซองที่ยังไม่ได้เปิดเลยแล้วก็มีวัน ก่อนใช้วันหมดอายุเรียบร้อยอย่างที่เอามาใช้เนี่ยก็ เขาผลิตวันที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด
ไม่ถึง
ซึ่งเราต้องตวงทั้งหมดสองรอบค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราจะใส่ถ้วยตวงที่เราเตรียมไว้เราจะได้คนละ
นะ ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกด้วยนะคะ
ให้ครบทุกซี่เลยนะคะเราจะได้ดูว่าฟันของเราอ่ะ มันมีแบบว่าคราบอะไรติดอยู่บ้าง
อ่ะ ข้อสังเกตเวลาเราย้อมสีฟันลงไปแล้ว ถ้ามีคราบจุลินทรีย์หรือคราบพลัคติดอยู่บริเวณคอฟันเนี่ย เราจะเห็นเป็นสีชัดเจนไหนพี่ภูมิอ้าปากค่ะ แสดงว่าพี่ภูมิแปรงฟันสะอาดไหม สะอาดไหม มีคราบอะไรอยู่ด้วยเนี่ยคราบอะไร ไม่พอจุ่มไหมไม่พอจุ่มไหม เออพยายามปัดขึ้น พยายามปัดขึ้น พยายามปัดขึ้น เออเอาบนบ้างเอาด้านบนบ้าง เออไม่ไม่ไม่เราไปอย่างนี้ก่อนไปไม่เอาฟันหน้าฟันหน้าอย่างนี้แล้วก็ลง เออ
สำหรับกิจกรรมนะครับในภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายเนี่ยนะครับตอนนี้ใกล้จะสำเร็จลุล่วงลงไปแล้วนะครับแต่ว่า รู้สึกว่ากระบวนการของการเรียนรู้คงจะไม่จบนะครับในกิจกรรมแค่วันนี้เพราะว่าในกิจกรรมที่ พี่ๆนิสิตนะครับได้มาถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยน้องๆคงจะต้องไปฝึกปฏิบัตินะครับแล้วก็คิดว่าในโอกาสอันดีต่อไปเนี่ยทางภาควิชาแล้วก็นิสิตนะครับสุขศึกษาเนี่ยคงจะได้มีโอกาสมาต่อเนื่องในการทำกิจกรรมนะครับแล้วก็จะวัดผลประเมินผลต่อเนื่องในระยะยาวนะครับเพื่อความยั่งยืนของพฤติกรรมครับ
วันนี้ก็มา observe นะคะในส่วนของโครงการการจัดกิจกรรมฝึกปฏิบัติการของนิสิตภาควิชาสุขศึกษานะคะชั้นปีที่สาม นิสิต มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจเป็นอย่างมากเลยนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าจนกระทั่งถึงณเวลานี้ในการให้องค์ความรู้ต่างๆกับน้องๆซึ่งเป็นการให้องค์ความรู้ในลักษณะที่ปรับ ข้อมูลต่างๆให้เหมาะสมกับวัยของเด็กๆซึ่งนักเรียนที่มารับองค์ความรู้นี้ก็จะอยู่ในช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เขาก็ได้รับความทั้งความสนุกแล้วก็ข้อมูลที่เป็นเชิงวิชาการแบบอย่างง่ายๆ
ค่ะในภาพรวมนะคะที่ได้เห็นตั้งแต่เช้าจากวันนี้นะคะคือองค์ความรู้ที่นิสิตได้นะคะจากการที่เรียนในห้องเรียนวันนี้เขาได้ลงมาปฏิบัติจริงนะคะอันนี้เนี่ยเป็นไปตามการจัดการเรียนรู้ตามแนวของ constructivism เลยนะคะคือเด็กเขาจะสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะเขารู้ว่าคือสิ่งที่อยู่ในชั้นเรียนเนี่ยเอามาทำอะไรได้บ้างแล้วก่อให้เกิดประโยชน์นะคะในวงกว้าง Impact ต่อโรงเรียนแล้วก็ชุมชนได้อย่างไรฉะนั้นโครงการนี้มีประโยชน์มากค่ะแล้วก็ตรงตามหลักตามทฤษฎีของการศึกษาอย่างแท้จริงขอบคุณค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกเพื่อนๆในการทำโครงการครั้งนี้กันเลยค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ่าก็เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์สักเล็กน้อยนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะในการทำโครงการในครั้งนี้ค่ะ
ก็เห็นน้องๆสนุกเราก็ดีใจที่เราเตรียมการกันมาด้วย
รู้สึกสนุกมากค่ะ น้องๆ enjoy ดีค่ะ ให้ความร่วม
อ่าใช่
ถือว่า
มือ
หายเหนื่อยเลยจากที่เราเตรียมมาสามสี่ห้าวัน
อ่า รู้สึกว่าหายเหนื่อยเลยดูความสนุกได้จากปากพี่ที่ยังมีการย้อมสีฟันอยู่นั่นเองนะคะ
เป็นตัวอย่าง
อ่า
อ่าก็รู้สึกว่าดีใจนะครับผมที่ได้มาแบบมาทำเหมือนทำจิตอาสาช่วยเหลือเด็กๆแบบในการสอนแปรงฟันไม่ว่าจะแบบคือให้เขาสุขภาพฟันที่ดีเนาะอืมเราก็ดีใจเนาะถ้าเขาแปรงแล้วสุขภาพฟันที่ดีอา
ครับ แล้ว
ครับก็รู้สึกเอ่อเหมือนเราพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนาะที่แบบได้ออกมาจัดโครงการพัฒนาสุขภาพฟันเด็กครับแล้วก็มีทั้งเกี่ยวกับการซักซ้อมการหนีไฟเอ้ยการอพยพหนีไฟแล้วก็เกี่ยวกับการดูป้ายจราจรต่างๆด้วยครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเราถามความรู้สึกในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้หน่อยดีกว่าว่าเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ
<laughs> สนุกมากใช่ไหมพี่ๆบรรยายให้ความรู้ใช่ไหมคะตอนเช้าเราก็ได้รับความรู้แล้วก็เมื่อกี้ไปทำอะไรกันมา
แปรงฟัน
อ่าไปแปรงฟันกันมาอ่าไหนยิ้มให้กล้องหน่อยตอนนี้ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้พวกพี่มาจัดโครงการนะครับ คนแรกชื่ออะไรครับ
กิจครับ
ชื่อกิตอาหันไปมองกล้องนิดนึงครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่พวกพี่มาจัดโครงการ
สนุกครับ
ได้รับอะไรไปบ้างครับ
วิธีแปรงฟันที่ถูกต้อง
อ่าวิธีแปรงฟันที่ถูกต้อง แล้วก็ยังได้เรียนรู้การป้องกันอัคคีภัยด้วยเนาะนะครับ แล้วน้องอีกท่านล่ะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพอสครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อพอสครับ
อ่าโอเค แล้ววันนี้ได้รับอะไรไปบ้างครับ
ความรู้ครับ
ได้รับความรู้ รู้วิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องไหมอ่า การป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัย
ครับ
ใช่ในช่วงเช้าเนาะนะครับ ก็สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกครับ น้องๆบอกว่าสนุก โอเคครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าค่ะ
อะไรนะ
ฟ้าค่ะ
ฟ้าโอเคอยู่ปออะไรคะ
ปห้าค่ะ
อ่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
สนุกดีค่ะ
อ่าสนุกดีได้ความรู้ไหม
ได้
ได้ได้อยู่ อ่าได้ได้อยู่ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาถามคนต่อไปดีกว่า วันนี้เรามีผู้สัมภาษณ์เยอะมากอ่าชื่ออะไรคะ
มูนา
อ่าอยู่ปออะไรเอ่ย
ปสี่
อ่าเขินน้องเขินสุดๆอ่ารู้สึกยังไงบ้างในการทำกิจกรรมในครั้งนี้
สนุกมากค่ะ
อ่าสนุกมากเมื่อกี้ไปทำอะไรมาคะ
ไป
แปรงฟันอ่าไปแปรงฟันมา <laughs> น้องเขินไปหมดแล้วอ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรามาคนต่อไป วันนี้เราแบบเยอะมากสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ลาค่ะ
อ่าอยู่ปออะไรเอ่ย
ปสี่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
สนุกค่ะ
สนุกได้ได้ความรู้ไหม
ได้
ได้เมื่อเช้าเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง
สวมหมวกกัน
สวมหมวกกันน็อกอ่ะการใช้รถใช้ถนนมีอะไรอีกอพยพไหมอพยพหนีไฟเออแล้วก็ไปทำอะไรมาคะ ไป
แปรง
แปรงฟันมา โอเค เรียกว่าสนุกสนานอ่ะมาถึงคนสุดท้ายของเรา สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ซีลีนค่ะ
อ่าอยู่ปออะไรคะ
ปสี่
ปสี่เป็นยังไงบ้างความรู้สึกในการเข้าร่วมค่ายในครั้งนี้
สนุกค่ะ
สนุกอะทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลยอ่ะได้อะไรอีกได้อะไรบ้างจากค่าย ความรู้ความรู้อ่ะได้ความรู้
ความรู้ค่ะ
<laughs> ได้ความรู้เมื่อเช้าเราทำอะไรไปบ้างคะ ซ้อมหนีไฟใช่ไหมแล้วก็เรื่องอะไรการใช้รถใช้ถนนใช่ไหมคะแล้วก็รู้วิธีการแปรงฟันอย่างถูกต้องหรือยัง รู้แล้วใช่รู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ bye bye กล้องก่อน bye bye กล้อง <laughs> พวกเรานะคะก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะจากนิสิตหลักสูตร การศึกษาบัณฑิตสาขาสุขศึกษา
ษาบัณฑิต วิชา วิชาสุขศึกษานะครับ
ใช่แล้วค่ะคณะพละศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะก็ขอขอบคุณ นะคะท่านผู้อำนวยการนะคะอาจารย์แล้วก็ขอบคุณโรงเรียนบ้านคลองยี่สิบสองอาจเอิบจิตอุปถัมภ์นะคะที่ให้พวกเรานะคะได้มีโอกาสเข้ามาทำโครงการในครั้งนี้รวมถึงขอบคุณน้องๆนักเรียนนะคะแล้วก็เพื่อนๆชั้นปีสามทุกๆคนนะคะที่ให้ความตั้งใจแล้วก็ให้ความร่วมมือในโครงการครั้งนี้เป็นอย่างดีค่ะ